แซ่บๆคือน้องขา
นี่เขาจะแสบเลย มาจ้ะพี่น้อง
ว้าย
มันคือหวานไหมคะ อาย บางแสงขึ้นเบิด ดับหลีเป็ดมันเนี่ยมันมาขึ้นดอก ผู้บ่าวมึงเข่าด้วยจ้า
ผู้เบามาล้างแอร์
เขายังขึ้นไปออยอีกเผื่อมันจะกินไปแรง
ก้อยเนื้อจ้าพี่น้องอุ้ย
พี่น้องขา
จะแสบบ่ เป็นจะแสบ
เอาเธอมาเอาใส่นี่เดี๋ยวเธอมันล้นเข้ามาข้างหลังอ่ะ
ใส่ตรงไหนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ที่ที่มันกินได้
อารมณ์เสียแล้วหญิงเบียร์
ห่วยเพื่อนนี่แม่
อารมณ์เสียจริงพี่น้องพ่อละละหิวค่ะ มานั่งกับเหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิด เหงื่อหย่อยข้างงางค่ะพี่น้องขา
ง่ายง่ายค่ะ <laughs> มาค่ะพี่น้องคะแซ่บๆเหมือนกันนะอุ้ยเธอเอากระดาษทิชชู่มานะ
ลมเสีย
ฉันเหงื่อฉันเปียก เหงื่อเปียกหมดแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องขาเฮ้พี่น้องขาบ่ได้เด้กุลสตรีอย่างไทยต้องไหว้ค่ะพี่น้องขา
สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า
จากความในมันอย่าง
กินข้าวน้ำกัดจ้าพี่น้อง
คือบอกกระแทกฉันมาโหลดเธอ ผมต้องหัวมันกันค่ะพี่น้องขามาได้จ้า
<laughs> มาเด้อจ้า
แซ่บๆจ้า
เอาไปไว้ทั้งเธอ หัวเธอกินหลายกินน้อยเดียวก็พอ
ขวัญหมูคำเป็นมูลค่ะ คำเดียวมาได้จ้าพี่น้องจ้าโอ้ค่ะ แซ่บๆพี่น้องขา
นี่เขาจะแสบเลย เดี๋ยว
เลิศค่ะ
เนี่ยนะ เอา
แบบ
ส่งหิวเนาะ
มาละค่ะ
ส่งหิวเนาะหญิง มาจ้ะพี่น้อง
ครับค่ะ นี่ยัง เนี่ยเธอตับ
จ้าไปอย่างกันหรอ จ้า อยากนั่งอยู่บ่ลูก บอกมาละ
ครับค่ะ เลิศครับ
กินหยังกันน่ะ
ก้อยหญิงมาเด้อ
ก้อย มาลูกมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่
อ่ะจิ้ม
หญิงหมัก
อยากกินไส้ขาว
กินได้เข่าแล้วครับ
มันก้อยเนี่ยคนจุอยู่ไซก็เห็นค่ะ
ว้าย
มันคือหวานไหมคะ
อืม
เป็นไงแซ่บบ่
แบบเอาอีก
เอาอีกเลยค่ะบาแล้วบาแล้วอ่ะลูก
อาย บางแสงขึ้นเบิด ดับหลีเป็ดมันเนี่ยมันมาขึ้นดอก ทีนี้สองคนหมุนมา
อืม
คนเดียวยังว่ารับไหวอันสองคนชนี่ยังกระบูจัก
อืม
แบบเนาะ
ค่ะ
สุดยอดเลย
แกะมะพริกค่ะ
มันแบบเนื้อมันพลอยจ้ะพี่น้อง นี่มือพี่น้องมือ
ยอด คันหอมแขก
บอกมาละ
หวานจ่วยครับ
ค่ะ อืม
นะหญิง แสงไปหรอ
ใครเนี่ยเพราะว่าสู้ๆได้ค่ะ
เดี๋ยวมา โอ๊ยโอ๊ยมันสีหัก
หักหลดค่ะ
ดากให้ง่ายๆ
ถึงจะพูดยังไงค่ะ เปิด
หยด หมกพริก เข้ากัน จับแล้ว
รสค่ะแซ่บค่ะ
<laughs> เสียงยังอ่ะ
หิวเขาค่ะ กบห้อง
<laughs> กบห้อง
มีคนหนึ่งว่า วันนี้กระเทยไม่มาหรอครับ
ว้าย
ฉันจะบอกเธอจังเลย
ผู้หญิงแบบงามหนึ่ง มอกระเทยจังไหนพี่น้อง
ฉันจะบอกอยากจะบอกเธอว่า เห็นแต่เฮฮากันแบบนี้นะแต่ในมุมหนึ่งน้อยๆ ก็เสียใจเป็นนะเธอ
<laughs>
จะบอกให้นะ
เป็นอย่างเธอสิหายเขาเอิ่มว่าอย่าง
อย่านะ อย่าได้ร้องนะเธอนะได้ร้องห้องโออาวนะเธอ เฮ้ยพี่น้องอะ บอกเลย อย่า
มาหายเขาเอิ่มก็เธอหายเขาเอิ่มว่าอย่าง
หญิงไม่เห็นเนาะ
น้องหญิงบอก
เธอก็ดีเลย
น้องหญิง
หญิงไม่ทำ
น้องหญิงวันนี้ไม่มาเหรอ บอกมันแบบนี้เป็นบอกผู้เบา
ผู้เบา อย่าเป็นผู้เบา อันเราขาวอยู่ <laughs> เรื่องอะไร ครับค่ะ
น้องหญิงไม่มาเหรอจ้าเรื่องสิเนาะ
ว่าไปอย่างของเธอเนาะ
เธอว่าบอ
แต่ว่าอย่าหลงนะอย่าหลงเขามานะ ตัว
อย่างมาคอมเมนต์มา
ฝ่าเหลืองเลยนะ <laughs> อย่านะครับบอกเลยอย่า ถ้าอยากเห็นฟ้าเหลืองให้เข้ามาเลย
มาคอมเมนต์ ก็เลยบ่มาบอก
<laughs>
ถามหาผู้สาวบอกมันม่วนเลยติ อยากให้เขามากก็ได้
เลิศ
อืม
หญิงเธอว่าดีทำไมเนี่ย
อืม เราดีจ้ะ
เล็กหน่อย
อืม
ไปอยู่
อืมฉันก็กินเอากินเอาวะ หืม คุณผักเหรออืม
ขอบคุณครับ
อืมครับ อืม
แซ่บครับ คำว่าก่อยนะพี่น้องเนาะ
หืม
แซ่บกันว่าก่อยแซ่บดีดี
หืม
รส
เผ็ดอยู่เด้อเธอ
เผ็ดอยู่
บอกพริกอ่ะ
นี่นะ
ขอจกหน่อย
จกหยังจกฉันบ่
<laughs> จกเข่า
อย่านะ เดี๋ยวเห็นอสรพิษนะ
อืม เผ็ด เผ็ดแต่ว่าแซ่บรู้ว่าเธอเฮ็ดเผ็ดปะ
บอกเธอ
ฮะรู้ฉันกัดพริกว่ะ
ปลาพริกเธอ
กัดพริก กัดพริกอ่ะ
บุพริกบ้านในหวานฮะ บุไม่หรอก
บ้านเคยบน อืม จับเนาะ อืม
ผู้บ่าวมึงเข่าด้วยจ้า <laughs>
ผู้เบาไม่ล้างแอร์
บอลังแอกกับไปเขาสุริตพี่น้องครับ
ช่างแอร์ในตำนาน
ลังไปเขาสุริตเขาบ่มอง เรากินได้หน่อยค่ะไม่ได้กินนะ
อืม อืมเขาไม่สนใจใช่ไหม
เขายังขึ้นไปอ้อยอีกเผื่อมันจะกินไปแรง หาแนวอยู่ได้กินกันพี่น้องสักหน่อย บ่ได้กินข้าวตอนแรกค่ะ
อุ้ยเห็นไหมล่ะ ไม่เจ้า
ไข่ควงหล่น หายใจไม่ว่าจ้า ของเอ๋ยยังดำนี่ก็หัน <laughs> อุ้ยเขารู้หมดเนาะ
ผู้บ่าวเห็นหน้าเธอจะมืออ่อนเลยว่ะ
เนาะ เพื่อเดี๋ยวนี้อยู่ในกินมาแรงเลยเธอ
อืม อืม พอหอมปากหอมคอ ฝากเรื่องผู้ชาย
ของหมักเดี๋ยวเร็ว เดี๋ยวเร็วหญิง
นะ
เพิ่นนี่
อ้าวเหรอคะพี่น้องคะหญิงเป้เพิ่น สิไปหาจ้างแอร์เหรอคะพี่น้องคะ
แม่เลย บอกเพจหาเรื่องอยู่ต้องกินพี่น้องขาเขาแรง
ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ผู้ใดว่าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องขาเฮ
เฮ้้